ครับสวัสดีวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะก็สวัสดียามกลางค่ำกลางคืนนะครับผมนะก็วิวทิวทัศน์มันก็จะออกมืดๆคล้ำๆดำๆ <laughs> วันนี้เราก็มาก็รถด่วนพิเศษในอีสานมรรคาขบวนที่ 26 นะจากต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนนี้เราก็ผ่านสถานีนี่แล้วนะครับผมสถานีช่องสำราญนะอยู่ที่ตำบลวัดตะแบกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะเป็นสถานีแห่งเดียวบนเทือกเขาพังเหยนะครับผมเป็นสถานีชั้น 3 อยู่ห่างกรุงเทพ 250.64 กม.นี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะวันนี้เราก็ใช้รถจักร QSY 5245 ฝ่าดงฝนมาเลยนะวันนี้ก็เป็นการบันทึกตามคำขอนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงตามคำขอนะ FC เขาบอกว่าให้ถ่ายให้หน่อยนะที่สถานีช่องสำราญนะโดยให้ถ่ายอุโมงค์เขาพังเหยนะอุโมงค์เขาพังเหยหรือไม่ก็อุโมงค์ถ้ำเขาพังเหยนะอยู่ระหว่างสถานีโคกคลีกับสถานีช่องสำราญนะครับผมนะเป็นอุโมงค์ทางลอดเพียงแห่งเดียวของเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือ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 นะครับผมตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองลีนะครับอำเภอสนธิจังหวัดลพบุรีนะเปิดใช้งานเมื่อ 19 สิงหาคม 2510 นะครับผมภายในเป็นคอนกรีตนะครับผมนะซึ่งจะให้แกได้รับชมในข้างหน้านี่นะครับผมนะเตรียมอกเตรียมใจให้ดีนะครับเตรียมอกเตรียมใจให้ดีแกเอ้ยนะวันนี้ฝ่าสายฝนมานะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็นหวัดคัดจมูกปวดหัวนิดๆนะครับผมนะนี่ก็ใกล้แล้วนะครับที่จะเปลี่ยนเวรนะครับผมก็ช่วงตามคำขอนะขอมาก็จัดไปแต่จะบอกแล้วนะว่าฉันว่าจะทำขบวนกลางค่ำกลางคืนวิวทิวทัศน์มันก็จะมืดๆค่ำๆอย่างเงี้ยถ้ายอมรับกันได้นะยอมรับกันได้ยอมรับสภาพได้ก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าใครมาว่ามากล่าวแกก็ช่วยด่าแทนฉันหน่อยละกันบอกฉันขอเองแกไม่ต้องมายุ่งมาเกี่ยวนะครับผมนะครับผมนะโอ้โหเป็นไงครับผมนะแต่กลางค่ำกลางคืนก็วิวแบบนี้แหละครับนะนี่ก็คืออุโมงค์ถ้ำเขาพังเหยนะครับผมนะภายในเป็นคอนกรีตมีความยาว 235.60 เมตรนะบ้านใครที่ขอไว้ก็ขอมอบให้นะครับผมนะวิวทิวทัศน์โดยประมาณแค่นี้นะกระจกเนี่ยมันก็เป็นฝ้าๆนิดนึงเนื่องจากว่าฝนมันตกเนาะอากาศมันชื้นข้างในเปิดแอร์เย็นแล้วก็มี <laughs> อะไรมาเกาะนั่งนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ขอมอบให้นะครับนะสุดท้ายนี้ก็ยังบอกกับแกว่ายังรักเหมือนเดิมและคิดถึงเหมือนเดิมเอาใครขออะไรต่อไปได้จัดให้นะจ๊ะ